With my arm โฟมเปิดเห็นไหมเออ แป๊บนึง โทษโทษโทษ ผมเช็คก่อนนะว่าเรา เดี๋ยวเราจะเปิดแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมจะไล่ทำทีละอย่างอาจจะใช้นึงประมาณนั้นรอกัน Windows Capture ครับเดี๋ยวเราจะไป Capture ที่ CapCut เราจะมา นั่งตัดคลิปกันใน live stream อีกทีหนึ่งไลฟ์ตัดคลิป ฉลาดสัตว์ ในเมื่อคุณเฮ้ย เอ๊ะทำไมมันขึ้นอย่างนี้วะ คือไงวะคือไงวะ ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ CapCut โอ้ยบ้า แม่งไอ้นี่ OBS เฉย เอ๊ะ CapCut คือนี้สิทำไมมันคืออันนี้วะใช้กันหากัน Valentine Day เอ้า โอ้ย อันเอ๊ะทำไม CapCut มันถึงไม่ขึ้นว่า CapCut ให้วะแป๊บนึงนะ โอเคคือผม พูดตามตรงก็อยากเปิดเป็นแบบ Display Capture แหละแต่ว่าแบบกลัวจะเปิดแล้วไม่ดีมาประมาณนั้น โอเคแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอลองเซตก่อนว่ามีอะไรที่ว่าสามารถทำได้บ้าง วาโลวาโลไม่ต้องทำอะไรแล้วงานนะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมเข้าที่กัน สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณได้ออก stream แล้วนะครับพี่ ไอเชียแล้วเสียงมันสะท้อนเว้ยไอ้เต๋อ <laughs> น่าจะไม่มีใครได้ยินเสียงพิวเตอร์นะจริงๆใน stream เอ๊ะมีคนเนาะแจ้งเตือน กูควรทำงานหรือกูควรนั่งคุยกับมึงไงเต๋อ คือ ตะ stream มาเลยเหรอ จริงเหรอ เนี่ยกูเปิดช่องอันเนี้ยไอ้ในทวิตอะเดี๋ยวเอารูปโปรไฟล์ใส่กัน รูปไหนดี รูปมึงเหี้ยเลยเหรอเดี๋ยว โอ้ยแป๊บนึงนะแต่ว่าอย่างงี้มันไม่ได้ดิคือเวลาจะไอ้นี่เธอไม่เห็นเบื้องหลังเดี๋ยวผมเปลี่ยนใน OBS กัน ใช่ไอ้เหี้ยเพื่อนกูมาย้อนดูเยอะอยู่นะเว้ย <laughs> แล้วเกลียดอะไรให้พวกย้อนดูเนี่ยไม่ได้เกลียดได้ดูได้แต่แบบบางทีเนี่ยย้อนดูแล้วชอบไปแคป กูละจะบ้า เออดูแล้วครับ ฮะ แป๊บนึงนะกูจะเปิดแล้ววะ เอ๊ะกู หารูปโปรไฟล์กูไม่เจอไว้เฮีย มึงก็เงียบปากไปเว้ยไอ้เหี้ยจะเอาเรื่องมึงอย่างเดียวเลย เอ๊ะแล้ว พิวเตอร์รูปผมอยู่ไหนอะพิวเตอร์ คุณต้องรู้สิ ไม่อยากได้รูปโปรไฟล์เดียวกันไงช่องทางอื่นสิ ห้ามั้งไม่ที่จริงศูนย์เว้ยแต่ว่าแบบพอมันออกไปมันก็จะมี delay นิดเดียวอะ ไม่ได้เชี่ยอะไรน้อยมากเลยนะเว้ย ไม่นิดหมายถึง ก็ฮะก็ปกติอะก็ถ้าสมมติว่ามึงไลฟ์แบบอันนี้มันก็5 วิก็ไม่แปลก ก็ปกติ เรียวทำเชื่ออะไรอันนี้คือศูนย์แล้วเว้ยอันนี้มันแค่แบบเวลาส่งจากเครือเรียกว่าอะไรอะไลฟ์ออกไปให้มันประมวลผลนะ5 วินี่คือเวลาประมวลผลอย่างเดียวนะเว้ย คอมเขาอาจจะดีกว่าไม่รู้ ตามนั้นตามนั้นตามนั้น เอาไง จะทำอะไรถ้าสมมติไม่ทำกูก็จะไปนั่งทำงานกูต่อแล้ว ไม่ก็มึงก็เข้าเกมเพื่อน เอาก็ถ้ามึงชวนกูมึงก็ต้องเป็นคนเข้าก่อนดีว่ามึงเป็นหลอนอะไรเนี่ย ไปเลยโอ้ย แป๊บนึงนะ เออแล้วกูลืมเปลี่ยนอันนี้ละลืมเปลี่ยนรูป ไออัพโหลด thumbnail ใหม่ ฉันอยากจะอัพโหลด thumbnail ใหม่อัพโหลดยังไงครับว่าไอ YouTube เอ๊ะชัวร์อันนี้ไม่นับประกันเดี๋ยวลบ stream